ครับลงมาครับสองฝั่งนะครับ วันนี้รอบเช้านะครับวันอาทิตย์นะครับ
ขบวน สองหกศูนย์นะครับ ถึงกันก็ลงแล้วนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ
เครื่องกันครับลงเรียบร้อยครับสี่ขานะครับ
เวลาเจ็ดโมงยี่สิบนะครับ
จีเค
ถึงกันก็กั้นเรียบร้อยนะครับ
ครับ เอาครับ จี เค ครับ
หน้าเหลืองมาครับหน้าเหลือง เป็นหมายเลขอะไรนะครับ จี เค ครับหน้าเหลืองครับ สี่ศูนย์สามเจ็ด ยอด ไปครับ ทำการแล้วขึ้นครับ สีต้นครับเพิ่มการขึ้นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตามด้วยเก้าศูนย์เก้าครับ รับเครื่องกั้นนะครับลงแล้วครับขบวนเก้าศูนย์เก้านะครับ เครื่องกั้นก็ลงนะครับ สองขานะครับ รถดีเซลรางนะครับ
ครับลงเรียบร้อยครับ
ครับก็เรียบร้อยครับ ดีเซลราง กำลังเร่งมานะครับ ดีเซลรางครับดีเซลราง
ล้างนะครับ
ไปแล้ว กำลังมาทานะครับ การแล้วขึ้นนะครับ สีต้นนะครับเครื่องกัน ต่อขึ้นเลย ร้อยผ่านเรียบร้อยครับเดี๋ยวตามด้วยสองห้าเจ็ดครับ มารับขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ เราจะได้ผ่านพักแพกแล้วครับ
นะครับตอนนี้ขบวนสองห้าเจ็ดกำลังลงมานะครับ
คือกั้นรองครับลงแล้วครับ สองขานะครับกำลังลงครับ
แค่สองครับลงครับ
กำลังลงนะครับ รถจากอันต้อมนะครับ
อันต้อมนะครับวิ่งมาแล้วครับ
ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกครับ
ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ
มาแล้ว กันก็ลงเรียบร้อยครับ
ครับลงครับ
รถจากอันต้อมนะครับรถไฟมาแล้วใกล้เลย
อันต้อมครับมาแล้วครับ
ก็จะเป็นเครื่องแคทครับ มารับเครื่องแคท
ต้อมนะเครื่องกันสี่หนึ่งสามศูนย์นะครับเจ้าประจำสองเจ็ด
สี่หนึ่งสามศูนย์ครับ ไปแล้ว ตัวการขึ้นครับสี่ต้น พลังประธานนะครับ
ครับการรบกวนของผมนะครับเป็นหรือช่างโม่
ตามด้วยเจ็ดสองหกครับออกต่อครับ
โม่ไม่เสร็จครับ
แล้วก็
ก็จะได้ออกเมื่อไหร่ครับลองตามต่อครับ
เก้าแปดสามนะครับ มาต่อครับรถพิเศษวันนี้
ตอนนี้ครับ
ตัวนี้
รถไฟใกล้มาครับ
เคลียร์การจราจรนะครับ
เป็นพนักงาน
ขบวนเก้าแปดสามนะครับกำลังจะลง
ทำงานนะครับไป ดูนะครับก็บอกว่า
ตัวการ กำลังจะลงนะครับเนี่ยผ่านปากแพรกแล้ว
เดี๋ยวกัน
ตัวการก็ลงแล้วครับ
ครับคุณกันครับลงนะครับ
อ่ามาติดตรงนี้ต่อเนาะกระบะเนาะ
ขบวนเก้าแปดสามนะต้นทางจากสถานีกรุงเทพไปทางน้ำตกนะครับ
เออ กรุงเทพน้ำตกครับ กันก็ลงแล้วครับสองขานะครับ
เฮ้ยเด้งเด้งครับเด้งเด้งเลย ดูคันนี้ครับคันนี้
เป็นรถจากอันต้อมนะครับ เร่งมาครับเร่งมาตอนนี้
ดูว่าเขาจะเร่งแค่ไหนครับคุณกันเฮ้ย
โอ้โหก็เรียบร้อยครับ
เฮ้ยเด้งครับเด้ง
มารับอันต้อมหน้าเหลือง เครื่อง เอ็ม ที ยู นะครับ เอ็ม ที ยู สี่หนึ่งศูนย์แปด ไปแล้วครับรถบอซ่อม ผ่านทางกั้นทองครับ
ครับ
เก้าแปดสามเข้าทางสองนะครับ
ถ้าไปสามเข้าทางสอง
รอครับขึ้นกันขึ้นครับเดี๋ยวตามด้วยขบวนเจ็ดสองหกออกต่อนะครับ
ครับ
มาแล้วนะครับขบวนเจ็ดสองหกนะครับออกกาญจนบุรีครับ เวลา บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ
ได้ หลักๆของ
มีล่าช้านะครับ ก็แล้วก็เรียบร้อยนะครับรถจากอันต้อมมีเซเปล่า มาแล้วครับน้าเหลืองมาเครื่องแคท
เครื่องแก๊สนะครับ
สี่สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งครับ
อื้อหือฝุ่นตลบ สุดยอดครับ ไปฝุ่นตลบเลยนะครับ อันต้อม สี่สองสองหนึ่งครับ วันนี้ออกไม่ตามเวลานะครับ ปกติก็จะมาสองเจ็ดมาแล้วก็ออกต่อนะครับ ตอนนี้ สองแปดก็ใกล้มาแล้ว เดี๋ยวตามด้วยสองแปดครับ ขบวนสองแปดนะครับ
ครับมารับขบวนสองเก้าแปดครับเส้นทางน้ำตกไปทางชลบุรีครับการหัวครับลงครับ
น้ำตก ธนบุรีนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ล่าช้านะครับวันนี้
นี่ขบวนรถล่าช้านะตอนนี้เป็นเวลาสามโมงสิบสามนาทีนะครับ
ล่าช้าประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้สามโมงสิบกว่า กันก็ลงครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ
ครับ
รถจากอันต้อม
เดี๋ยวเรารถมาใกล้ๆนะครับ
เป็นเครื่องแคทนะครับ เครื่องแคทแคทเตอร์พิล่านะครับ
อันต้อมนะครับเครื่องแคทนะครับเดี๋ยวรอดูครับ
เร่งมาแล้วเร่งมา ตอนนี้กำลังผ่านหัวนานะครับ
ลิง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 
ตอนนี้กำลังผ่านหัวนานะครับ นี่เปิดไฟมาแล้ว มาแล้วครับ เครื่องแคทครับ เครื่องแคท สี่หนึ่งสามศูนย์นะครับ ไปอย่างเร็วครับตู้ท้าย สุดยอด ขึ้นนะครับ โอ้โหขึ้นต้นครับ
มาแล้วสองแปดน้ำตก
ตามเวลา วันนี้ไม่ตามเวลานะครับ โอ้โห ครึ่งชั่วโมงแล้วช้า ไปแล้วครับ
ขบวนของเรา
ไปทางธนบุรีนะครับ
ไปครับ
เดี๋ยวตามด้วยสองเก้านะครับ มารับขบวนสองเก้านะครับ ต้นทางน้ำต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ การอู่ทองครับลงแล้วครับ สองขานะครับกำลังลงครับ รู้จัก จี เค นะครับ การลงแล้วครับ ครับหน้าเหลือง หน้าเหลืองมานะครับหน้าเหลืองมา มาแล้วครับ สี่ศูนย์สามเจ็ดครับ ยอด ไปแล้วครับ เหมือนกันขึ้นครับสี่ต้น อ่าไปแล้วเบอร์สองห้าคันครับไปแล้ว มารับขบวน พิเศษโดยสารครับที่เก้าแปดสี่นะครับ น้ำตกกรุงเทพนะครับ Royal Boston นะครับ บอสตัมนะบอสตัม ออก ตอนนี้
เก้าแปดสี่นะครับ
เวลาสี่โมงสามสิบเก้านะครับ การอุทองครับลง
ครับก็เรียบร้อยครับ
รถจากอันต้อมนะครับเปิดไฟมา เป็นหน้าเหลืองนะครับ เดี๋ยวมาดูหมายเลขครับ ไฟว่าไม่ติดนะครับตอนนี้ เป็นไรไม่รู้นะครับไฟว่าก็ไม่ติดด้วย ดับ เมื่อกี้เลยนะครับดับเลย ได้แค่เสียงนะ เปิดได้แค่เสียงนะครับ เอ็ม ที ยู สี่หนึ่งศูนย์แปด สุดยอด เรียบร้อยครับเครื่องการขึ้นนะครับสี่ต้นครับ ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ยอดเลยอย่างเร็วครับเร่งเต็มที่นะเมื่อกี้โอ้โห เนี่ยเมื่อกี้ไฟว่าไม่ติดนะครับ ไฟดวงสีแดงก็ไม่ติดนะไฟ เอ่อ ให้รถผ่านนะครับก็ไม่ติดนะครับ เป็นไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวตามด้วยเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ รอบสุดท้าย อ่ารับขบวนเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ ติดแล้ว ตอนนี้ไฟวับติดนะครับ
ครับขบวนเก้าหนึ่งศูนย์นะครับตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงตรงนะครับ
เวลาห้าโมงตรงนะครับ สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ คือการดูท้องครับลงอีกครั้ง
เก้าสองครับลงแล้วครับ
รอบสุดท้ายแล้ว
ระวังรถนะไปทำไฟนะครับ
รอบสุดท้ายครับ
เราสุดท้ายครับมาดูครับว่าขาลงเสร็จแล้วไฟจะไฟจะติดไหม
ดีเซลรางนะครับดีเซลราง เรามาดูไฟนะติดอีกเปล่า อ่าติดนะครับติดไฟติดอยู่ ไฟติด
ไฟติดนะครับไฟวาบ
เอียง ดีเซลรางครับมาแล้ว มาครับ คันนำมาดูกันเลย เร่งเครื่องมานะครับควันดำ หนึ่งสองห้าศูนย์ มาครับ คันท้ายหนึ่งสองห้าแปดนะครับ โหสวยงามเลย ยอดครับ เดี๋ยวตามด้วย สองห้าเก้านะครับพรุ่งนี้ครับวันจันทร์นะครับโอ้โห